ได้อยู่บ่
ได้ ได้
มันต้องสูง
ครับ
อ๋อครับ บ่ว่างครับ ถ่ายคอนเทนต์อยู่ครับ
อ้าย เบิ่งโลทางนู้นน่ะ อ้าย โล
ได้ ได้ครับ
ลักๆ เนี่ย
คือบ่ไปขายผู้ใหม่ครับ ตัวนี้ได้ห้อยสลิงได้อยู่บ่ตัวนี้
ได้อยู่ ได้อยู่ ซื้อซอยได้ อะไรวะ ซื้อซอยได้
บ่ครับ ผู้ใดคนซื้อมาขาย
ซื้อได้ไว้
เออ หน้าต่างนี่น่าจะได้อยู่
ต่างนี่บ่ เออ ต้องใส่สลิงเนาะ
เอาใส่ตัวกอสลิงตรงนี้ก็ได้
ตรงไหนบอกพิกัดไว้เลย
นี่ นี่ นี่
งาไหน
นี่ของงานี่
ซื้อซอยแน่อ้าย ซื้อซอยแน่
ฮะ
ซื้อซอยแน่
เอาห้อยสลิง เอา
ห้อยหม่องนี้บ่
หรือห้อยหม่องนี้ก็ได้
งานี่นะ โอเคไหมล่ะ
เออ
ข้อยว่างาพุ้นดีกว่า ไปงาพุ้น
เอางาพุ้นบ่
ลองไป นี่ นี่ งานี่ ซื้อซอยแน่ อุ้ย
โอ้ย กูไปขายผู้ดูเด้ มานี่ มานี่ กูซื้อซอยนี่ นี่ ไปขาย ได้ใคร
เปล่าครับ ไปสิรับก็รับตัว
ขายผู้ใหม่นะ นะ
ซื้อซอยนะครับ
บ่ บ่ หยุด หยุด หยุด
มา มา ซื้อซอยมา
เอา
ขอบคุณครับ
ซื้อก็บ่แล้วเนาะ
ก็ได้